สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี JK เกษตรฟาร์มทุกๆคนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับผมจะพาท่านผู้ชมมาชมผลงาน เค เอฟ สามสิบเอ็ด เกิดจากแม่แบงกัสนะครับนี่ ผลงาน เค เอฟ สามสิบเอ็ด อายุ เจ็ด เดือนกว่านะครับ เกิดจากแม่แบงกัสนะครับแม่อยู่ด้านหลังนู้นครับ โอ้ตัวนี้ครับ ตัวนี้มาดีมากครับ แข้งขาเนื้อหนังนะครับ เส้นหลังที่ตรง นี่แหละครับ ดูครับ ตำแหน่งหางที่สุดดีนะครับนี่ตัวนี้ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ท่านใดที่มีแม่วัวแบงกัสนะครับ ลองใส่บาร์มันนะครับ แข้งขาโอ้โหใหญ่มากครับตัวนี้ ดูครับดูการตอบโจทย์ครับ การตอบโจทย์ได้ดีมากครับเป็นกระดูกข้อเท้านะครับ เส้นหลังดูตำแหน่งหางโอ้ เจ็ดเดือนกว่านะครับนี่ แม่โล้นธรรมชาติแต่ตัวนี้ไม่ได้โล้นธรรมชาตินะครับ โอ้โห ดู ดูมันผมได้ติดตามตั้งแต่เด็กนะครับ นี่ หนังหนา กล้ามเนื้อดูครับ โอ้โหไม่ธรรมดาตัวนี้ นี่เป็นแม่ของเขานะครับนี่ ดูครับดูแม่ครับ โอ้เด็ดมากครับตัวนี้ โอ้ <laughs> สร้างมูลค่าให้กับเจ้าของวัวได้ดีนะครับนี่ การพัฒนาวัวนี่ดูครับ นี่ ดูมัน อืม ดูแม่กับลูกนี่นี่ ตัวนี้ผมเคยมาถ่ายประจำนะครับสำหรับท่านใดที่อยากเห็นนะครับ อ่ะยืดสวย เร็ว นี่ ดู ยืด นี่ ไป ยืด ยืดนี่ครับ ยืดสวยเร็ว นี่ หันไป ไป ดูครับ ชมเพื่อเป็นแนวทางครับสำหรับท่านใดที่มีแม่บัวแบงกัสนะครับ เพราะว่าแม่เนี่ย เป็นลูกหลอดนะครับแม่แบงกัสนี่ก็เป็นลูกหลอดเหมือนกันนะครับดู ดูครับ กล้ามเนื้อเนื้อหนัง ดู โอ้สวยมากครับตัวนี้ ไม่ธรรมดาครับตัวนี้ เสียดายที่ไม่ได้ทำกับเขาตำแหน่งหางที่วางสุดมากครับ แม่ในจ่ายลูกเด็ดขาดมากครับดู อ่ะไปกับแม่ไปไป นี่ นี่ครับ น่าจะหย่านมแล้วแหละนี่ ดู ตำแหน่งหางของแม่ก็ดีครับนี่ โอ้สูงเกือบเท่าแม่แล้ว อืม เป็นแนวทางครับดูครับดูแม่ครับ แม่ก็ส่งลูกดีมากครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับแฟนเพจ JK เกษตรฟาร์มนะครับแล้วก็ช่อง YouTube JK เกษตรฟาร์มนะครับนี่ ดู เอ๊ะ เอ๊ะ ดู แตกต่างกันมากครับดู <laughs> ดูแม่กับลูก ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ